สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องพี่เต๋อพามากินก้อยขมเลยครับนี่ <laughs> วันนี้เฮ็ดเองนะครับซื้อมาครับซื้อมาครับมาซื้อมาเรื่องงานดึกครับนี่ครับ ข้าวเหนียวสองห่อครับนี่ครับ ก้อยขมครับก้อยดึกแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง แซ่บๆจากพี่เต๋อครับ แจกข้าวกันนะครับอย่าดองจากบุกกันครับ ครับครับอย่าดองจักเบกหนึ่งครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พี่เต๋อพากินพาเที่ยวครับ พากินพาเที่ยวพาแซ่บกันครับเพราะว่าทำงานอยู่ตอนนี้ครับ อีกสองปีเกษียณไปอยู่ต่างจังหวัดพาพี่น้องไปใส่เบ็ดครับ นี่ครับยาดองจักเปียงหนึ่งครับ กินให้พี่น้องเบิ่งบ่โดนหรอกจากห้านาทีพอแล้วครับ <coughs> กินโดนหลายแล้วพี่น้องเขาเบิ่งบ่จบเนาะ หรือว่ากินโดนหลายก็พี่น้องเขาอยากน้ำครับ กินให้พี่น้องอยาก อยากน้ำมาในจุดแต่กินเฮ็ดนะครับมื้อนี้ครับสุดรอขวดรอครับ <laughs> รอก็ลูกกระสุนนะครับ <laughs> เบิ่งเราหาแล้วครับเพราะว่าไป งั้นเขาดำวิซ่าไปบวชไอ้หน้าไฟเพิ่นนะครับเนาะแต่กลับมากะลงคลิปอยู่บ่ได้ลงคลิปแบบจังซี่หรอกครับ ลงคลิปมาพี่น้องเบิ่งพี่น้องอาจจะเห็นอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้กินก้อยขมพี่น้องเบิ่ง <laughs> ครับ ไปบ้านก็ได้กินอยู่กับก้อยเป็นก้อยหมูครับบ่ได้กินก้อยเนื้อจังซี่นี่ครับนี่ครับกินข้าวไม่ใหญ่พี่น้อง ข้าวไม่ใหญ่พี่น้องเมืองร้านนี้เฮ็ดแซ่บครับนี่ บ่แพงครับซื้อมาเจ็ดสิบบาทครับ กินข้าวไม่ใหญ่ครับ ครบ พาไปน้องครับ บ่กินหลายอย่างหรอกครับกินให้น้องพี่น้องเบิ้งอย่างเดียวพอหรอก กินหลายอย่างแล้วบ่เบิด <laughs> ครับ มันเวลาก็สิเฮ็ดสดๆให้พี่น้องเบิ้งอยู่ครับ ก้อยขมซอยจุ พี่น้องเบิ้งครับ เป็นครับเขา ครับเป็นครับ ครับ แซ่บๆทำยังไงพี่น้องเบิ้งนะครับ ครับ พี่น้องก็แซ่บแล้วครับลาบก้อยครับ ครับกินคำยังไงครับ สุดยอดครับปวดแซ่บครับ แซ่บเหมือนกันพี่น้อง เบิ้งกิบผมแล้วอะ อยากกินก็ไปซื้อก้อยเดี๋ยวมากินนะครับเด้อครับ อาหารอีสานเป็นอาหารสากลนะครับ <laughs> ฝรั่งก็กินเป็นนะครับ ฝรั่งเพิ่นอาจจะบ่กินก้อยจังซี่หรอกครับ ไปกินสเต็กบ่ล่ะครับ <laughs> สเต็กหรือเนื้อย่างครับย่างบ่สุกหรอกครับย่างเพราะ สุกแต่ข้างนอกครับข้างในก็ น่ากินนะครับนี่ คนอีสานกินสดๆหรอกครับ <laughs> นี่ครับปั๊บ ครับมันไงพี่น้องครับ โดดปิ้งครับ โดดแซ่บพี่น้องลองกินมือนะครับเด้อ กินแบบผมนะครับครับ แซ่บๆนัว กินต้องกินตอนหิวๆนะครับเด้อ แซ่บอีหลีครับ ก้อยครับ งั้นมาแซ่บบ่กินเลยกินแต่อย่างดีครับครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ที่เต๋อพากินนะครับ ลง YouTube ครับ ลง Facebook กับ ลงคลิปเลี้ยวครับ คลิปสั้นคลิปยาวลงเบิดนะครับผ่านไปตัวอย่างนะครับ ผ่านสายตาพี่น้องครับ <laughs> รายได้รายได้ก็มีครับเงินเดือนเหตุงานนะครับ ครับผมนี่นี่นี่ครับทำไม่ไงนี่ครับเนี่ย ร้านนี้มันแซ่บ สะใจดีนะครับนี่ครับไม่ไงครับ กินครับไม่ไงเลยครับกินกล้วยครับ เดี๋ยวกินกับไม่ไงพี่น้องเบิ้งพี่น้องเลย นี่ครับ ครบอืมกรอบ โดดน้อง ตอนนี้นะครับเป็นอย่างครับ ครับ ครับ แซ่บเลยครับ กินเลยพี่น้องเบิ้งจะทำครับ ครับ คำหนึ่งก็ คำคำยังไงครับ คำตาตีครับ กินคำยังไงพี่น้อง ครับ ยอดครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับ พี่เต๋อพากินครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมที่ติดตามครับ ครับผู้ติดตามกัน สองพันห้าครับ <laughs> ครับผม ครับ เพื่อนก็ติดตามหามันเจ็ดครับ กำลังติดตามสองพันห้าครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนทุกท่านสวัสดีครับผม